สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้นะครับก็ได้มีสินค้าเข้ามาใหม่นะครับเป็นเครื่องหยอดข้าวใส่รถไถนาเดินตาม เอ่อสี่แถวขากระทู้นะครับสี่แถวขากระทู้ รุ่นนี้จะหน้ากว้างหนึ่งเมตรนะครับหน้ากว้างหนึ่งเมตร ระหว่างห่างของขาเนี่ยจะอยู่ที่สามสิบเซนนะครับ สามสิบเซน ขานี่ก็สามารถเลื่อนปรับได้นะครับขันน็อตด้านในไอ้ด้านนอกด้านในสี่ตัวนะครับเลื่อนปรับได้ อันนี้ก็ไว้สำหรับใส่ซองผานนะครับนี้ก็หมุนปรับได้เหมือนกัน สูงต่ำครับ ถังข้าวจะถังใหญ่กว่าเดิมนะครับรุ่นนี้ใส่ได้ประมาณถังละสิบห้ากิโลขึ้นไปนะครับเอ้ยประมาณไม่เกินสิบห้ากิโลนะครับ อยู่ในราวๆนี้ครับสิบถึงสิบห้ากิโลสองถังก็ประมาณเกือบสามสิบกิโลนะครับ นี่ครับหน้ากว้างหนึ่งเมตรรุ่นนี้ นี่ครับด้านหลังนะครับด้านหลัง ตรงนี้ก็จะเป็นระบบเบรกนะครับนี่เบรก ดึงขึ้นดึงลงนะครับ ข้าวจะลงเป็นหลุมนะครับรุ่นนี้หลุมละประมาณ ห้าถึงหก เมตรนะครับ ห้าถึงหก เมตรต่อหลุม แล้วจะห่างประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนนะครับรุ่นนี้ นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นขากบนะครับ เป็นสินค้ารุ่นใหม่นะครับรุ่นนี้ มีทั้งสี่แถวแล้วก็หกแถวนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถโทรสอบถามหรือว่าสั่งจองกันเข้ามาได้ครับทางร้านมีบริการจัดส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางทั่วไทยนะครับ สนใจก็โทรสอบถามที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ ครับผม ก็วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทางร้านจะทำคลิปดีๆมานำเสนอลูกค้าอยู่เรื่อยๆครับผม ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ